ทำให้ฉันยิ้มได้อีก หัวเราะได้อีก คิดถึงเธอได้อีก เมื่อเธอไม่อยู่ ที่เป็นก็เพราะเธอ
ถือเป็นภาพชุดพรีเวดดิ้งที่น่ารักแล้วก็สร้างรอยยิ้มได้เป็นอย่างมากนะครับ วันนี้เราจะคุยกับทั้งสองท่านนะครับ คุณลูกตาลชโลมจิตจันเกตและอดัมซีมานะครับ สวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีสองท่านค่ะ
ก่อนอื่นเห็นบอกว่าต้องแก้ข่าวก่อนนะเมื่อสักครู่ขึ้นผิดใช่ไหมครับ
ยังไม่เข้าโปรโมทกันว่า 15 ปีแก่กว่าแต่จริงๆแล้ว 12 ปี
ไม่ถึงนะคะ 15
คือตั้งแต่หนังสือพิมพ์นี่ก็เขียนมา 15 ปี
อีกนิดนึงยังไม่ถึง 42 เพิ่งจะ 40
ค่ะ
<laughs> ครับ วันนี้คุยกับทั้งสองท่านเนี่ยอดัมซีมาเห็นบอกว่าพูดไทยได้ด้วยใช่ไหมครับ
ได้ครับ
ได้นะ อยู่ไทยมากี่ปีแล้วครับ
4 ปีแล้วครับ
อดัมหน้าคุ้นมากเลยเป็นพรีเซนเตอร์โฆษณาใช่ไหม
โอ้โห
ใช่ครับ
โฆษณาอะไรนะครับตอนนั้น
โฆษณา
รังนก
รังนกใช่ครับ
ค่ะ
เรา Coffee Mate เรา
หลายอย่าง
เยอะแยะครับ
สารพัดเลย
สารพัดเลย
คุ้นหน้าคุ้นตากันมากคือโฆษณาเนี่ยคุณอดัมกวาดเรียบหมดเลยเล่นเองหมดเลยคนเดียวนะคะพูดถึงพรีเวดดิ้งเมื่อครู่นี้น่ารักมากเลยพี่ลูกตาลไปถ่ายกันที่ไหนคะ
อืม อืม อืม
เขาไปถ่ายกันที่สัตหีบค่ะแต่ว่าเพลงที่เปิดเนี่ยเป็นเพลงที่อดัมร้องเอง
อ๋อ
เป็นเพลงไทยแล้วเขาร้องเอง
ค่ะ
อืมเอาเมื่อสักครู่
ร้องเพลงไทยด้วย
ร้องเพลงเองครับ
ร้องเอง
อืมโอ้โห น่ารักมากๆผู้ชายคนนี้
ค่ะ นะ
อืม
ต้องบอกว่าพอเราเห็นข่าวเนี่ยคือแว็บแรกทุกคนแสดงความยินดีกับพี่ลูกตาลแต่ว่าอีกแว็บหนึ่งฝ่ายชายเสียดายพี่ลูกตาลแต่งงานซะละฝ่ายหญิงเห็นหน้าเจ้าบ่าวปุ๊บอิจฉาตาร้อนกันอย่างมากนะคะคุณอดัม
ค่ะ
อืม
รู้ไหมว่าสาวๆเมืองไทยนี่เขาอิจฉาพี่ลูกตาลมากว่าแบบคุณหล่อมากรู้ไหมคะ
รู้ครับ
อืมอดัมเวลาแบบว่าไปเดินห้างไปเดินตลาดเนี่ยมีแบบ
ค่ะ
สังเกตเลยไหมว่าสาวๆแบบถูกใจในความหล่อของเรา
<laughs> ใช่ครับถูกต้องครับ
เคยมีใครมาแบบจีบๆอะไรอย่างงี้ไหมแบบว่าเออชมหล่ออะไรอย่างงี้
บางครั้งมีครับ
มีบ้าง
<laughs> ใช่
อย่างหนึ่งที่เห็นชัดเจนเลยคือดูแลตัวเองดีมากนะออกกำลังกายยังไง
รูปร่างดีทั้งคู่เลย
ใช่ครับ
บ้างครับอดัมครับ
ค่ะ
ผมใช่ผมออกกำลังกายประมาณ4-5 วันอาทิตย์ละ
โอ้โ
ค่ะ
เรา
ห
ควบคุมอาหารกินวิตามินเยอะ
ค่ะ
ใช่
นี่เป็นผลทำให้
อืม
นอนเยอะด้วย
รูปร่างดี
นอนเยอะ
<laughs> ใช่
นอนวันละกี่ชั่วโมง
นอนเยอะนี่เกี่ยวด้วยเหรอคะ
ประมาณ8 ชั่วโมง9 ชั่วโมงครับ
8 ชั่วโมง2-3
ค่ะ
ทุ่มนี่ก็ต้องเริ่มเข้านอนแล้ว
ยกเว้นวันนี้
ค่ะ <laughs> นี่อาจจะต้องตื่นเช้านิดนึงคือต้องพักผ่อนให้เพียงพอ
อืม
ค่ะ
ด้วยนะคะแล้วก็อย่างที่เราทราบกันเนี่ยทั้งคู่เจอกันแล้วก็ต้องขอแก้นิดนึงนะว่าห่างกันแค่12ปีไม่ใช่15ปีนะคะไปพบรักกันที่ไหนยังไงคะพี่ลูกตาล
ครับ
คือเขามาเป็นตอนถ่ายหนังสือค่ะเล่มล่าสุดแล้วก็เขามาเป็นนายแบบรับเชิญ
ค่ะ
ครับ
ให้หนังสืออะค่ะก็ถ่ายแค่วันเดียวแป๊บเดียวก็เลยเจอกันที่กองถ่ายหนังสือที่สตูดิโอค่ะ
ค่ะ เจอกันครั้งแรกนี่ปิ๊งกันเลยไหมคะ
อืม
ไม่ปิ๊งไม่ได้เพราะเราทำงานเนาะไม่ได้
ค่ะ
อืม
จีบไม่ได้ปิ๊งเพราะเขาเป็น professional ก็คือมาทำงานเฉยๆไม่ได้คุยอะไรมากมาย
ค่ะ ค่ะ
แต่การถ่ายทำมันก็ใช้เวลาทั้งวันนะ
อืม
อืม
จะมาปิ๊งกันตอนจบ
อืม
almost finish เนอะ
เออ
อืมก็คือใกล้ใกล้จะเสร็จงานวันนั้นแล้ว
almost finish shooting แต่ว่าก็ไม่ได้ ค่ะแต่ก็ไม่ได้
ค่ะ
อืม
คุยอะไรมากมายธรรมดาก็ไปกินข้าวปกติ
ค่ะ
อืมเราเริ่มคุยกันจีบกันยังไงครับ
จีบกันไหม
<laughs> ใช่
ไม่ จีบก็นิดหน่อยไม่ได้จีบไม่ค่อยได้จีบกันก็คือเริ่มก็ไปกินข้าวกันเนาะก็เหมือนจีบ
<laughs> ยังไงยังไง
ใช่ครับ
กันอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ได้มาโทรคุยโทรจีบก็คือเจอนัดทานข้าวกันอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็มีแค่นั้นแล้วหลังจากนั้นเขาก็จะไปถ่ายแบบที่เมืองนอก
อืม
อยู่ไปที่อะไรนะมาเลเซียแล้วเขาก็
มาเลเซียครับ
เจอกัน2-3 วันแล้วเขาก็ไปมาเลเซียแล้วก็บอกกลับมาเขาบอกเขาคิดถึงมากเขาก็เลยบอกเขา
อ
อื
เริ่มชอ
า
ม
บเราอะไรเงี้ย
นั่นแหละที่เรียกว่าจีบนะ
อืม
นั่นแหละ
นะคะเออ
<laughs> ว่าซื้อน้ำหอมมาฝากซื้ออะไรมาฝากอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะเป็นวิธีจีบของหนุ่มฮังการีที่มีต่อสาวไทยถามคุณอดัมครั้งแรกที่เห็นพี่ลูกตาลรู้สึกว่าโอ้โหเป็นไงสวยมากเลยไหมคะคนนี้
อืม
ถูกต้องครับ
ค่ะตรงสเปคเราเลยไหมคะ
อืม
อืม
Your type
เราเจอกันประมาณปีกว่าแล้วครับ
อืมแล้วก็
ค่ะ
แล้วครั้งแรกเวลา
เจอกัน
เห็นเจอกัน ผม ตกใจสวยมาก
ตะลึงเออ
เป็นแบบว่ารักครั้งแรกเลยไหม Was it love at first sight
อื ม ไม่ใช่ครั้งแรกแต่
ชอบ
ชอบใช่
เจอกันปีกว่าแล้วแต่ว่าเป็น
อืม
ค่ะ
กลุ่มเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนั้นเราก็มีแฟนเขาก็โสดอะไรอย่างเงี้ยก็เจอกันเขาก็คือแค่ชอบเฉยๆแล้วก็เขาก็มาเห็นในหนังสือพิมพ์บ้างอะไรบ้างคือชอบแต่พอได้มาเจอด้วยกันจริงๆเขาก็เริ่มชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
และในระหว่างที่เราเริ่มศึกษาพูดคุยกันประทับใจอะไรกันและกันตรงไหน
เขาเป็นคนที่ตอนที่เราเจอกันเราเจอกันเรื่องงานนะคะเขาจะเป็นคนที่ตั้งใจทำงาน professional มากแล้วก็ตรงเวลา
ค่ะ อืม ค่ะ
มากแล้วก็ที่สำคัญคือเขารู้จักสัมมาคารวะ
อืม
อย่างเช่นถ้าเขาไปเจอคนไทยอย่างเราไม่ต้องไหว้คือเขาเห็นเราไหว้ใครเขาก็จะไหว้ตาม
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ไม่ต้องมานั่งแนะนำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะทำตามเขาจะรู้สัมมาคารวะดี
ค่ะ คือเป็นฝรั่งที่มีความเป็นไทยสูง
พ่อแม่ก็จะชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะพูดจา
ค่ะ
คือเอาใจผู้ใหญ่เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ คือได้ข่าวมาว่าทั้งฝ่ายทางบ้านพี่ลูกตาลก็ชอบคุณอดัมมากแล้วฝ่ายทางบ้านคุณอดัมก็ชอบพี่ลูกตาลด้วย
ค่ะ
อืมอืมแล้วอดัมล่ะครับประทับใจพี่ลูกตาลตรงไหนที่สุดครับ
นะคะ
อืม เขาน่ารักมากแล้วเรานิสัยดีด้วยครับ
อืม
อืม
ใช่เราเป็น professional ด้วย
อืม
ทำธุรกิจเก่งที่สุดใช่
ค่ะ
อืมเป็นผู้หญิงเก่งด้วย
เป็นผู้หญิงเก่ง
อ่าใช่
อืมอืม
ชอบตรงตอนทำงานเก่งด้วยอะไรด้วย
ค่ะ คือจริงๆเนี่ยรู้จักกันมาเป็นเวลาเป็นปีๆแล้วแหละนะคะแต่ว่าตอนที่คบหากันเนี่ยคนที่สัมภาษณ์อาจจะบอกอุ๊ยคบกันกี่เดือนมีการทักท้วงไหมว่าแต่งกันเร็วไปไหมหรือทำไมเราถึงตัดสินใจแต่ง
อืม เวลาที่เริ่มคบกันจริงๆแล้วคือแค่2 เดือน
ค่ะ
2 เดือนแล้วก็เขาก็จะอยากมี
อืม
plan อยากจะแต่งงาน
ค่ะ
อืมได้แต่รู้จักกันมาก่อนหน้านี้
นะคะ รู้จักก่อนแต่เผินๆนะคะ
ค่ะ
รู้จักเผินๆไม่ได้สนิทอะไรกันเคยเจอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอเริ่มรู้จักกันจริงๆแค่2
อืม อืม
เดือนเขา ก็เลย plan เขาเป็นคนอยากจะแต่งงานเองแล้วก็ถามเขาว่า
ค่ะ
ตอนนั้นจะวันเกิดเขาแล้วมั้งตอนนั้นส่วนก่อนสิ้นปีวันเกิดจะเป็นกุมภาพันธ์
ครับ
แล้วก็ถามเขาว่าวันเกิดอยากได้อะไรถามเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าวันเกิดอดัมอดัมอยากแต่งงานใช่ไหม
อืม อ๋
อืมใช่
เป็นของขวัญวันเกิด
อ ที่ดีที่สุดเลยอะไรอย่างนี้นะคะ
อืมแล้วตอนนั้นก็เหมือนเป็นการขอแต่งงานเลยไหมครับหรือยังไงครับ
โอเค ก็ยังไม่เท่าไหร่ก็ยังไม่ได้ขอแต่งงานอยู่ไปขอไอแต่งงานที่ฮังการีใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
แล้วเขาพาไปเที่ยวที่ฮังการีค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วก็เขาก็ซื้อแหวนแอบไว้เอาไปด้วยอยู่
ค่ะ
ก็เก็บแหวนไว้ตั้งหลายวันแล้วมั้ง7-8 วันแล้วเขาให้เราตอนที่พาไปดูบัลเล่ต์เนาะ
ค่ะ
อื
โอ้เซอร์ไพรส์เลยนะ
มอืมวินาทีนั้นบอกกับลูกตาลยังไงครับ
How เป็นค่ะเนี่ย
เวลาดูบัลเล่ต์ เราไปกลางล่างมีวิวสวยจังเลย
หนาวมากด้วย
ค่ะ
หนาวมากด้วยใช่ หนาว แล้วเขาบอกว่าโอ้หนาวมากหนาวมากอดัมบอกว่ามี
ทำอะไรให้อบอุ่น
ใช่
อืมอืม
แล้วก็ผมหายแว่น
ให้แหวน
ถาม Will you marry me
ค่ะ
เขา ไม่บอกอะไรเลยแฮนแวนอย่างเดียว
<laughs> ก็คือให้แหวนแล้วก็ถามว่า will you marry me
ค่ะ
อ่าครับ
แต่งงานกันไหมแต่พี่ลูกตาลก็ใส่แหวนเลย
ค่ะ
ใส่
อืมใช่ใช่แล้วก็ดู
ไม่ say yes ด้วย
ค่ะ
<laughs> ดีใจ
ตอนนั้นคาดคิดมาก่อนไหมคะว่าทริปฮังการีครั้งนี้จะเป็นทริปที่เราเนี่ยถูกขอแต่งงาน
ก็เราก็คุยเรื่องแต่งงานแล้วก็ยังไม่ได้ขอแต่งงานสักทีเราก็รออยู่เหมือนกัน
ค่ะ
ก็คิดว่าอาจจะหรือไม่ไม่รู้ดิไม่เห็นมีวี่แววเลยว่าจะซื้อ
อืม
อืม
แหวนเตรียมไว้ให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะผ่าน
ค่ะ
อืม
ปีใหม่ก็แล้วไม่เห็นมีแล้วก็เฉยๆก็ลืมไปแล้ว
ค่ะ ค่ะปรากฏเซอร์ไพรส์
อืม
เขาเซอร์ไพรส์
เลยนะคะทีนี้พูดถึงเรื่องที่เป็นข่าวมากมายเหลือเกินคือต้องบอกว่ามันเป็นเทรนด์ด้วยช่วงนี้นะคะที่ว่าอายุต่างกันไม่เป็นไรฉันรักเธอทีนี้
อืม
ค่ะ
พี่ลูกตาลกับคุณอดัมเนี่ยห่างกัน12ปีมีวิธีมัดใจหนุ่มน้อยคนนี้ไว้อย่างไร
จริงๆแล้ววิธีมัดใจไม่ได้มีอะไรมากเลยค่ะเราอยู่กับปกติเลยไม่ได้เอาอกเอาใจอะไรเป็นพิเศษ
ค่ะ อืม
อาจจะเป็นธรรมดาปฏิบัติปกติธรรมดาแต่ด้วยความที่เราอายุมากกว่าบางทีเนี่ยเราก็จะดูแลไงจะดูแลกินอะไรหรือยังนู่นนี่หรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเขาก็คงประทับใจตรงนั้นด้วยทำกับข้าวเก่งทำอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ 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 อืม อืม <laughs> เรื่องการ take care นี่ไม่มีชาติไหนสู้ผู้หญิงไทยได้นะ
อืม
ใช
อื
คะเออ่
มอืมอายุที่ต่างกันนี่มีปัญหาอะไรบ้างไหมครับที่
ค่ะ
The problemไหม
ผ่านมา ครับ
when the age is different?
ไม่มีปัญหาเลย
อืมเห็นหน้าดำแล้วแบบว่าดูน่าชื่นใจนะเออไ
อืม มีความสุขมากอ่ะโอ
อดัม
ม่เห็นต้อง
้
ชอบผู้หญิงแก่กว่าหน่อย
เป็นปัญหาเลย
<laughs> เออทำไมถึงชอบผู้หญิงที่อายุมากกว่า
<laughs> ชอบ เขาบอกชอบผู้หญิงอายุมากกว่าตั้งก่อนละหน้าที่เราเจอเราแล้วเนาะ
ฮะ
ชอบผู้หญิงอายุมากกว่า
อืม
ใช่ครับ
อืม
เพราะอะไรคะเพราะอะไร
อืมเพราะว่า ไม่รู้ไม่ค่อยชอบเด็กๆ
เด็ก
อืมเด็กๆน่ารำคาญอะไรอย่างงี้
<laughs> เออเขาบอกอย่างนั้น
อืมเนี่ยนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยคือเจ้าบ่าวเนี่ยคือเป็นชาวฮังการีแ
ค่ะ
อืม
ต่ว่าคุณลูกตาลเนี่ยอยู่ที่เมืองไทยตอนนี้หลังจากแต่งงานกันแล้ววางแผนจะใช้ชีวิตยังไงอะครับจะอยู่ที่ไทยหรือว่าไปที่ฮังการีอะครับ
อยู่ที่เมืองไทยนี่แหละค่ะแต่ว่าตอนที่ไปเที่ยวฮังการีก็ชอบและอาจจะไป
อืม
อยู่ที่นั่นบ้าง ช่วงหน้าร้อนเนอะ
อืม
ใช่ครับ
หน้าร้อนนิดหน่อยเหมือนกับไปวัคเคชั่นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คงจะอยู่เมืองไทยนี่แหละค่ะ
อืมถ้าเกิด
ค่ะเราวางแผนเรื่องเด็กๆไว้ว่ายังไงคะจะมีเด็ก
อืม
ก็คงทำ
ผู้หญิงผู้ชาย
คืออยากจะมีลูกเลยแล้วก็ตอนนี้ก็ปรึกษาหมอถ้ามียากอาจจะทำกิฟต์ทำอะไรไปตอนนี้ก็คือปรึกษาเริ่มหาหมอแล้วดูแลสุขภาพแล้วเพราะว่าอายุเขาก็เริ่มเยอะนี่นะคะคุณหมอบอกว่าค่อนข้างจะมีลูกยากไปเช็คมาแล้วคือมีลูกยากนิดนึงอาจจะต้องใช้เทคโนโลยีหน่อย
ค่ะ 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 อืม ค่ะ ค่ะอยากได้ผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
อยากได้ผู้หญิงผู้ชาย อะไรก็ได้
สำหรับอดัมอะไรก็ได้ครับ
นี
อืมหื
่
<laughs>
แต่ขอให้หน้าเหมือนพี่ลูกตาลเป็นพอ
อ
ให้เหมือนพ่อดีกว่า
<laughs> อดัมครับรักลูกตาลตรงไหนที่สุดครับ
ค่ะ
อืตรงไหน
ชอบที่ไหน
อืม
<laughs> ชอบชอบเขาสวยมาก
ตรงไหน
อืม
เรานิสัยดี อืม คิดเหมือนกันครับ
อืม
อืม
เรา อืใช่ทำธุรกิจด้วยกันด้วย
แล้วก็คิดความคิดตรงกันอะไรตรงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ
อืมอืมแล้วพี่ลูกตาลล่ะครับรัก ผู้ชายคนนี้มากแค่ไหนครับ
ชอบเขาตรงที่เขาเป็นคนที่จริงใจนะคะคือถ้าเกิดมองด้วยภาพภายนอกคือว่าโมเดลหนุ่มอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นคงจะเจ้าชู้แต่จริงๆแล้วก่อนหน้าเจอเราก็เจ้าชู้ใช่แต่ว่าเจอเราไม่ได้เจ้าชู้เลยแ
อื
ค่ะ
ล้วเขาเป็นคนที่เขาอยากจะเปลี่ยนอยากจะมีครอบครัวแล้วก็ตั้งใจจะเป็นคนที่พุชให้เราสร้างครอบครัวค่ะ
ม
อืม
อืม
เหมือนหยุดที่พี่ลูกตาลเลยค่ะ
ช่างชอบตรงความจริงใจแล้วก็ตั้งใจของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาตั้งใจมาก
ค่ะ
อืมอืมแต่ว่าตั้งแต่เมื่อกี้ที่เจอกันนะตั้งแต่ก่อนเข้ารายการเข้าสตูเนี่ยตอนแต่งหน้าก็เห็นบรรยากาศการดูแลกันน่ารักมากนะครับคู่นี้อืมเนี่ยนะครับก็เป็นข่าวดีเช้าวันนี้นะครับเอ๊ะอดัมที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ โอ้กุ๊กกิ๊ก
นี่อันนี้เป็นภาพแต่งงาน่อืม
คุณแม คุณแม่น่ารักมากคุณแม่ฝึกพูดภาษาไทยคุณแม่บอกว่าอยู่ที่ฮังการีไม่มีคนไม่มีโรงเรียนสอนภาษาไทยเขาต้องไปนวดไทยค่ะ
ค่ะ โอ้
ไปนวดไทยบอกเธอนวดไทยเราต้องบอกให้คนนวดบอกถ้าฉันนวดไทยเธอเธอต้องสอนภาษาไทยฉัน
โอ
ค่ะ
ไปแลกเปลี่ยน้แล้วก็กลับมาพูดภาษาไทยที่บ้านเรา
เออ
โอ้งานแต่งนี่จัดเป็นแบบไทยใช่ไหมครับ
แบบไทยค่ะแต่งแบบแต่งสองแบบแบบไทยวันหนึ่ง
ค่ะ
<laughs> แล้วก็แบบฝรั่งแลกแหวนไปวันที่18ที่ผ่านมาขำๆก็ชอบเล่น
เออนี่ <laughs> ท่าเต้นนะคะ
อืมอดัมอยู่เมืองไทยมา4 ปี
ใช่ครับ
พูดไทยได้เยอะ
โอ้เยอะมากเลยนะคะ
เยอะเลยนะเรียนภาษาไทยป่ะครับ
ใช่ครับ
เรียนด้วย
เรียนไปโรงเรียน3 เดือนครับ
3 เดือน
อืม
แล้วก็คุย คุยทุกคนครับ
อืม
ค่ะ
อืมนี่
ถือว่าแบบเป็นเร็วมากเลยนะคะ
เป็นเร็วมากแล้วก็ได้ครูดีด้วยไงได้พี่ลูก
เขาตั้งใจ
อืม
ตาลช่วยฝึกด้วย
เขาเป็นมาอยู่แล้วเขาพูดไทยได้อยู่แล้วก่อน
อื
ค่ะ
เจอ
มครับผมนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะนี่เป็นงานแต่งอันนี้เป็น
ค่ะ
ค่ะ
งานพิธีไทยใช่ไหมครับ
ฝั่งไทยค่ะก็มีรถน้ำธรรมดามีแต่คนใกล้ๆค่ะ
อืม
ค่ะ
อืมอืม
ค่ะแต่เพื่อยืนยันว่าพูดชัดจริงเข้าใจภาษาไทยอย่างลึกซึ้งให้บอกรักพี่ลูกตาลเป็นภาษาไทย ไม่เอาแค่ผมรักคุณนะมันสั้นไปเอายาว
บอก บอกรัก tell love me ภาษาไทย
ยาวยาว
ครูภาษาไทยกำลังรอดูอยู่
ยาวๆหน่อย ภาษาไทยใส่ให้หน่อย
ๆค่ะ
อืมลูกตาลอดัมรักคุณที่สุด
อี
อืม <laughs> คือ
ไม่ไหวแล้ว
มันไม่ได้ยาก
ขอมอบเลย
ไม่ได้ยากตรงภาษาหรอกมันยากตรงเวลาจะพูดต่อหน้าทุกคนเนี่ยไม่ใช่ง่ายๆนะอืม
ถูกต้อง ใช่ค่ะคำว่ารักออกจากปากผู้ชายนะออกมาจากหัวใจนะคะเอาวันนี้ทาง
อืม
His and Her นะคะ Plus Point ขอมอบให้พี่ลูกตาลกับคุณอดัมนะคะสามารถช็อปสินค้าในเครือ
ขอบคุณค่ะ
ICC ได้กว่า 60 แบรนด์ดังค่ะ
เนี่ยนะครับก็เป็นภาพความสุขนะครับช่วงเชิญมาคุยเช้านี้กับความรักของทั้งคู่นะครับก็ขออวยพรแล้วก็เป็นเรื่องราวที่ต้องขอบคุณมากๆที่มาร่วมรายการนะครับสร้างเช้านี้ให้เบิกบานแจ่มใสกันครับวันนี้ขอบคุณ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
มากๆครับ
ขอบคุณ
ขอบพระคุณทั้ง
ทั้งสองท่านครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สองท่านค่ะ
ครับผมช่วงหน้านะครับคุณภาสพลโตหอมบุตรรอคุณผู้ชมแล้วกับช่วงวงจรปิดจับโจรครับ
ฉันเศร้าเมื่อเธอนั้นหายไป และสุขใจเมื่อเธอกลับมา เธอทำให้ฉัน ยิ้ม ได้อีก หัวเราะ ได้อีก